คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า โถส้วมของเรานะครับ เวลาเราขี้เราเยี่ยวไปนะครับ หรือว่าเวลาเรากดน้ำนะครับ มันก็จะมีกลิ่นเหม็น ออกมานะครับ หรือว่าสิ่งสกปรกนะครับ ถ้าเราไม่ขัดนะครับ มันก็จะมีคราบเหลืองๆแบบนี้ครับ คราบไม่สะอาดนะครับ ติดโถส้วมทำให้ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาใส่ขวดครับ ใส่ขวดลงในโถนะครับ ใส่ยังไงครับ ใส่ยังไงให้โถส้วมของเราหอมสดชื่น ไม่มีกลิ่นเหม็นอีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาครับ แก้ปัญหากันโถส้วมหรือว่า โถอุจจาระหรือว่าโถขี้ของเรานะครับ เวลาเราขี้เราเยี่ยวนะครับ มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นมาตามมาที่หลังนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ขัดนะครับ มันก็จะมีมีกลิ่นเหลืองๆหรือว่าคราบติดนะครับ ขัดยังไงก็ขัดไม่หมดนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการกำจัดคราบหรือว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนนะครับของห้องน้ำของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำความ สะอาดโถชักโครกหรือว่าทำให้โถชักโครกของเรากลิ่นหอมขึ้นนะครับ ก็จะมีสบู่ครับ สบู่หนึ่งก้อนครับ แล้วก็ขวดน้ำแบบนี้ครับ ที่เรากินแล้วไม่ต้องทิ้งนะครับ เราสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการกำจัดคราบสิ่งสกปรก และทำให้ห้องน้ำของเรา หอมสดชื่นตลอดทั้งปีนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราตัดสติกเกอร์ออกนะครับ เสร็จแล้วให้เราเจาะรูครับ เจาะรูครับ เราจะเจาะแค่ สองแถวก็พอนะครับ ด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ให้เราเจาะนะครับ เสร็จแล้วครับในการเจาะรูครับ เจาะได้แค่นี้ครับรูครับ เสร็จแล้วสบู่ครับคุณผู้ชมครับ สบู่ให้เราหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ต้องเล็กมากนะครับเพื่อในการเข้าในรูนะครับให้เข้าในรูขวดได้ก็พอครับ สบู่นี่เวลามันละลายนะครับมันจะละลายกับน้ำนะครับ แล้วมันจะส่งกลิ่นหอมไปถึงชักโครกเลยนะครับเวลาเรากดนะครับ ชักโครกของเราก็จะไม่มีกลิ่นนะครับจะหอมสดชื่นได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าสบู่เราหมดเราก็เติมใหม่ได้นะครับ หอมเลยครับสบู่ นกแก้ว เสร็จแล้วก็ให้เราใส่ครับใส่ในขวดนี่ครับ โอ้ยก้อนใหญ่ครับ ยัดลงหน่อยก็จะเข้าได้แล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราใส่สบู่ลงไปครับเศษพวกนี้ครับเราไม่ต้องทิ้งนะครับ แล้วก็ใส่ใส่ข้างในต่อนะครับ แล้วก็จะเทใส่ข้างในเนี่ยครับต่อเลยครับเราไม่ต้องทิ้งนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำลงไปครับ น้ำนี่เราใส่ ไม่ต้องให้ถึงตรงที่เราเจาะนะครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าครับ นี่ครับมันจะเป็นฟองแบบนี้ครับ หอมสดชื่นขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปวางครับ ข้างในถังครับ โถของชักโครกนะครับ ก่อนที่เราจะวางครับคุณผู้ชมครับให้เราใส่ผงซักฟอกลงไปครับ ทิ้งไว้ห้านาทีครับ เราทิ้งไว้ห้านาทีครับเดี๋ยวเราค่อยขัดออกครับ ครบห้านาทีแล้วเราค่อยขัดครับ เสร็จแล้วให้เรากดชักโครกครับ ส่วนตัวนี้ครับสบู่ของเราครับให้เราเทลงไปครับ กดลงไปอย่างนี้ครับ แล้วปิดฝาครับ กดน้ำอีกทีครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ น้ำจะเปลี่ยนสีนะครับ กลิ่นหอมของสบู่ก็จะขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับในการทำห้องให้ห้องน้ำหอมและไม่สกปรกนะครับ ด้วยวิธีนี้ครับด้วยวิธีง่ายๆเลยครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการกำจัดสิ่งสกปรก หรือว่ากลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นของห้องน้ำนะครับ ในชักโครกหรือว่าโถส้วมในวันนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ